ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน เอ่อก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอโทษหลายๆเนาะ ที่ว่าลงคลิปก่อนไปบ่มีเสียงนะครับ ก็เลยสิมาอธิบาย ให้ฟังอีกที่นึงนะครับ อ่าพี่น้องขอกันมาหลายว่าโอ้อาจารย์ว่ะ ที่แรกมันบ่มีเสียงเด้อว่ะไอ้ก็เลยบ่เข้าใจว่าซั่น ครับบ่เข้าใจก็เดี๋ยวอธิบาย ให้ใหม่เนาะ ก็คือนะครับสูตรที่ให้ลงไปก็คือเป็นหลักหน่วยบนกับหลักร้อยบนนะครับ ถ้าหลักร้อยบนนี่ นะครับ ก็คือนะครับใช้พันบวกร้อยบวกหน่วยล่างนะครับพันบวกร้อยบวกหน่วยล่างนะ อ่า อันนี้เป็นหลักร้อยนะครับหลักร้อยมันกระผิดอยู่งวดหนึ่งนะ หลักร้อยนะครับ ใช้หลัก หลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักหน่วยล่างนะครับงวดที่แล้วก็เข้าถึงแม้ว่ามันจะเป็นเลขหาโตแต่ว่าเท่ากับ เอาเป็นแนวทางนะครับว่าเป็นหลักร้อยโดยตรงนะครับมันก็หลายงวดอยู่พอสมควรเนาะ หนึ่งหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่งวดผิดงวดหนึ่งนะครับผิดงวดนี้มันไปหลักหน่วยนะสิบสี่งวดผิดหนึ่งงวดนะครับมันเป็นหลักร้อย เพราะนั้นจดไว้ก่อนนะครับหลักร้อยคือสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะให้จดไว้ก่อนหลักร้อยคือสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่าทีนี้มาดูหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วย <coughs> หลักหน่วยนี่ ไม่ใช่หลักสิบครั้งที่สามหลักหน่วยครั้งที่สามแล้วหลักร้อยครั้งที่สี่นะครับใส่สามตำแหน่งบวกกันนะครับมันก็จะได้ <coughs> เนี่ย ถ้าได้เท่าไรก็เป็นเก้าศูนย์หนึ่งสองสามไปเลยนะ สถิติของมันก็หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสามงวดนะครับบรุษนะแต่อันนั้นสิบสี่สิบสี่งวดรุดงวดหนึ่งกันมีค่าซ้ำกันนะมันก็จะเข้าเท่ากับว่ามันเข้าซ้ำกัน วันนี้นะครับ หลักหน่วย ก็คือเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะ <coughs> ก็คือผมไอ้จริงผมก็ได้จดให้แล้วล่ะนะครับนี่ อันนี้เป็นหลักร้อยนะครับอันนี้เป็นหลักหน่วยนะหลักหน่วยก็คือเก้าศูนย์หนึ่งสองสามหลักร้อยก็คือสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ ผมจดไว้นะแต่หลักสิบ ยังยังเขาต้องหาใส่แต่ว่านะครับ ก็คือ <coughs> อันนี้เป็นของงวดที่แล้วนะครับ ของงวดที่แล้ว อ่าผมก็ลงให้อยู่นะ อ่าของงวดที่แล้วนี่หลักร้อยก็คือห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับหลักหน่วยล่ะหลักหน่วยก็คือห้าหกเจ็ดแปดเก้าคือกันนะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าได้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคือกัน อ่าเพราะฉะนั้นจะคิดว่าบางที่มันก็อาจสิหามสิยังนะแต่จริงๆแล้วมันออกมันออกบ่หามนะ มันไปออกที่ตัวนี้ เก้าศูนย์เจ็ดนะครับ ออกเก้าศูนย์เจ็ดตรงถ้าเกิดมาคือตรงนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นอ่า เลขหลายตัวแน่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้า ยี่สิบห้าชุดตรงนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องมีหลักสิบตัวเดียวแม่นๆนะครับ จังใดก็คิดว่า เก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์หรือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พูนละนะครับมีโอกาสถึงสามตัวนะครับ อ่าทีนี้พี่น้องได้หลักหลักร้อยแล้วเนาะสี่ห้าหกเจ็ดแปด หลักหน่วยก็คือเก้าศูนย์หนึ่งสองสามได้ไปแล้วนะครับทีนี้ มาดู อ่า เลขเด่นบนนะครับว่าไอ้สี่ห้าหกเจ็ดแปด เป็นอย่างผมจึงเลือกเอาหกกับแปดน่าจะมาหลักร้อยนะครับเก้ากับศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่งน่าจะมาหลักหน่วยนะที่ว่า อ่าผมลงมาให้นี่ผมคัดเอาแค่เก้าศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็หกกับแปดเป็นหลักร้อยเพื่อให้ อ่าตัวเลขมันกระชับขึ้นนะครับ ได้หกกับแปดอ่ะมาเบิ่งเด่นบนก่อนนะครับ เด่นบนนี้ ลงให้สองอ่าเป็นสองสูตรนะครับนี่เด่นบนนะครับเด่นบนสูตรที่หนึ่ง นะครับ มันใส่ ไอ้จริงใส่สองตำแหน่งแต่ว่าตำแหน่งสุดท้ายเนี่ย ไอ้ มันบวกกันสามครั้งนะนะมันก็เลยเป็นเลขขึ้นเลขหลายตัวนะหนึ่งบวกหกบวกหกนะครับตำแหน่งที่ใช้ก็คือ หลักร้อยบนบวก หลักหน่วยบนสามครั้งนะครับหลักร้อยบน บวกหลักหน่วยบนสามครั้งนะครับ เนี่ยหนึ่งบวกหกบวกหกนะครับ หก หกบวกหกเป็นสิบแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าได้เท่าไหร่เพิ่มหนึ่งลดหนึ่งนะครับ นะออกหนึ่งศูนย์หก อันนี้ <coughs> มันจะมาแค่สิบกับหน่วยนะครับ เน้นย้ำว่ามาแค่สิบกับหน่วย อ่าหนึ่งบวกหกบวกหกนะครับหกสามสิบแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าเอาเก้าไว้กลางนะเพิ่มหนึ่งลดหนึ่งนะครับได้เจ็ดแปดเก้า เอ่อได้แปดเก้าศูนย์ออกเจ็ดแปดเก้านะครับเก้าสามยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ได้เลขสี่ สี่ไว้ตรงกลางเพิ่มหนึ่งลดหนึ่งนะครับได้สามสี่ห้าออกแปดศูนย์ห้านะครับ สามห้าสิบห้า ห้าบวกแปดเป็นสิบสามได้สามเพิ่มก็เป็นสี่ลดเป็นสองนะครับ อ่าผมจะอธิบายเรื่องนี้จักน้อยเนาะให้อ่าพี่น้องให้สังเกตว่านะครับ หลักหน่วยนะครับหลักสิบ หน่วย หลักหน่วยก็ได้อ่ะหลักหน่วยหลักสิบ หลักหน่วยหลักหน่วยแล้วงวดนี้นะครับเก้าศูนย์หนึ่งนะเก้าบวกเจ็ดบวกเจ็ดเพราะว่ามันออกเก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์เจ็ด นะครับหลักร้อยคือเลขเก้าหลักหน่วยคือเลขเจ็ดนะครับเนี่ยเก้าเบื้องอันนี้ก็ได้เนี่ย แปดบวกสามบวกสามบวกสามนะครับผมจิมาใส่นี่อันนี้ก็หกบวกสองบวกสองบวกสองอยู่ตรงนี้นี่ก็เก้าบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย อ่าเก้าสามยี่สิบเจ็ด โอ้เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเป็นเลขหนึ่งหนึ่งบวกเก้าเป็นสิบได้เลขศูนย์เพิ่มไปก็เป็นหนึ่งลดเป็นเก้าได้เก้าศูนย์หนึ่ง ไอ้เจ้าเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับ โอกาส มันไปอยู่ที่หลักหน่วยโดยตรงเมื่อกี้นี่ที่ผมให้เบิ้งนะครับ มันกระจิกระชับขึ้นนะถ้าว่ามันเป็นเด่นบนพี่น้องสังเกตว่าสิบหน่วยเท่านั้นนะครับนี่มันที่มาแค่หลักสิบกับหลักหน่วยมันจะไปหลักร้อยเพราะฉะนั้นเก้าศูนย์หนึ่ง โอกาสที่มันจะมา อ่า นี่นะครับ หลักหน่วยบนนะครับมันได้เก้าศูนย์หนึ่งสองมัน ไอ้เก้าศูนย์หนึ่งมันเด่นเก้าศูนย์หนึ่งน่าจะมาที่หลักหน่วยนะครับ อ่าต่อไปอ่ะเด่นบนอีกสูตรที่สองนะครับเด่นบนอีกสูตรที่สอง สูตรนี้นะครับเป็นแสนบวกสิบบนเนอะแสนบวกสิบบนเพื่อเขาสิเอามาอ่า เรียกความมั่นใจว่าโอกาสมันสิมาบอแต่ไอตัวเนี้ยมันมีไปหนีไปหลักร้อยบ้างนะครับเนี่ย จริงมันก็เข้า แสนบวกสิบบนนี่เป็นสูตรเก่านะครับ สูตรเก่า ที่มาหลักหน่วย <coughs> อ่า กระสิบหน่วยนะหลักหน่วยหลักหน่วยหลักสิบ หลักหน่วยหลักหน่วย หลักสิบหลักหน่วย หลักสิบ อันนี้สิบหน่วยอันนี้หนีไปหลักร้อยสองงวดนะครับถ้าผู้ติดตามดูกสิฮู้ดีนะ หนีไปหลักร้อยสองงวดพอมันหนีไปหลักร้อยสองงวดหลุดหลุดนะครับ หลังงวดเมื่อกี้นี่ หลักแสนคือศูนย์นะครับ สิบบนคือเลขเจ็ดเพราะว่ามันออก อ่า แปดเจ็ดสามเนาะ หลักหน่วยคือเลขเจ็ดหลักแสนคือเลขศูนย์ บวกกันแล้วได้มันเจ็ดแปดเก้า มันออกเก้าศูนย์เจ็ดมันกลับมาเข้าที่หลักหน่วยงวดนี้นะครับ แสนบวกสิบบนแสนคือศูนย์สิบบนคือศูนย์เพราะมันออกเก้าศูนย์เจ็ดสิบบนคือเลขศูนย์ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ศูนย์หนึ่งสองนะครับศูนย์หนึ่งสองนี่น่าจะติดที่นี้ว่าศูนย์หนึ่งสองโอกาสที่มันจะมาก็คือนะครับ หลักหน่วย นะ ตัวนี้อ่ะวงไว้เลยนะครับ บ่เกิน เดี๋ยวมันต้องเป็นปากกาสีแดงนะครับ พี่น้องก็จดใส่กระดาษไว้นะครับหลักหน่วยนี่ศูนย์หนึ่งสองอ่าเก้าศูนย์หนึ่งสองนะเอาเป็นจากหาตัว ให้กระชับลงมาให้มันเหลืออยู่สี่ตัวนะครับสี่ตัว เฮาสิบ่ประมาท นะครับสี่ตัวทีนี้หลักร้อย นะครับสี่ห้าหกเจ็ด อ่าสี่ห้าหกเจ็ดแปด ทำไมผมถึงเลือกเอาเลขหกกับเลขแปดนะครับก็คือ มันจะมีสูตรวิ่งอยู่สองสูตรนะครับ วิ่งบนสองสูตรนะครับ หมื่นบวกหน่วยบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับหมื่นบวกหน่วยบวกร้อยครั้งที่หนึ่ง นะ อันนี้มันเข้า บวกกันแล้วมันได้แปด แปดไปอยู่หลักร้อยสามได้สามสามไปอยู่ที่หลักหน่วยหกนะครับ ไปอยู่ที่หลักหน่วยห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์เป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งออกหาหนึ่งเก้า นะมันจะเข้าสิบหน่วยแล้วก็ไปร้อยก็มีนะครับเพราะว่ามันเป็นวิ่งตัวเดียวเนาะหนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ สิบบวกสี่ได้สี่ออกสี่หนึ่งหนึ่งนะครับเก้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้เลขหนึ่ง ออกสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ เข้าที่เลขสิบเลขหน่วยแล้วก็ไปหลักร้อยสองงวดแล้วงวดนี้นะครับ แปดบวกเจ็ดบวกหนึ่งนะครับหลักหมื่นคือเลขแปดหน่วยบนคือเลขเจ็ด หลักร้อยครั้งที่หนึ่ง ก็คือ เลขหนึ่งนะครับ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหกได้เลขหกนะเป็นวิ่งตัวเดียว นะครับ วิ่งตัวเดียวอ่ามันคือเลขหกที่นี่ว่าเป็นเลขหก หกมันไปเรียนอยู่ที่ หลักร้อยนะครับ ผมก็ได้เลือกเอาหกนะ อ่ะอันนี้ก็วิ่งอีก วิ่งบนอีกคือกันนี่ก็ได้ อันนี้เป็นตำแหน่งที่ใส่นะครับ ก็คือสิบบนนะครับอันนี้ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามนะ อันนี้เลขเก้าเขาก็เอาเก้าบวกกันสองครั้งนะศูนย์บวกเก้าบวกเก้านะครับ เนี่ย ศูนย์บวกเก้าบวกเก้าได้เท่ากับสิบแปดอันนี้ผมอธิบายแบบเร็วนะครับเพราะว่าคลิปผมเคยลงไปแล้วที่นี่มันบ่มันบ่มีเสียงนะถ้าเกิดว่าผม บวกให้เบิ้งที่ละจุดละจุดพี่น้องกะ มันกะสิน่าเชื่อถือก็นั่นนะที่นี่ อ่าเนี่ยหนึ่งบวกศูนย์บวกศูนย์ได้เท่ากับหนึ่งออกสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ อ่า หนึ่งบวกสองบวกสองได้ห้าออกหกห้าสองห้าบวกสี่บวกสี่เท่ากับสาม นะออกแปดเจ็ดสาม เจ็ดบวกห้าบวกห้า มันสิมา จริงๆมันก็มาสิบหน่วยนะไอ้สูตรวิ่งสูตรนี้ก็ได้ มาหน่วยสิบหน่วย สิบนี่นี้ไปหลักร้อยสองครั้งนะครับแล้วก็ หลักสิบหลักหน่วยอันนี้ได้เก้านะ ผิดงวดนี้แล้วมันอ่าเก้าเนี่ยวิ่งลงล่างนะครับมันออกเก้าสอง อ่าเลขหนึ่งก็มาสิบหน่วยสิบหน่วยนะครับเพราะฉะนั้น อ่าทีนี้เลขแปด ได้เลขแปดเป็นวิ่งนะวิ่งแปดกับหก วิ่งแปดกับหกนะครับ อ่ะนี่คือคือแปดกับหกนะ มันได้แปดกับหกอ่ะเพราะว่ามันชนกันสองสูตรนะครับสูตรที่หนึ่ง ผมเอามาไอ้เอาสูตรหนึ่งกับสูตรสองมาจับให้เป็นอย่างสี่อ่าชนกันที่แปดมาเลขร้อย อันนี้ได้ศูนย์อันนี้ได้สามออกศูนย์เก้าสามนะไปหลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับเก้าบวกอ่าเก้ากับหก ออกเก้าหกนะครับเก้าหนึ่งออกหนึ่งเก้านะครับ เก้ากับสี่นี่แหละไอ้เลขเก้าตัวนี้ที่ว่ามันผิดมันวิ่งลงล่างนะครับแต่ตัวนี้ยังเข้าที่เลขสี่ ส่วนการที่เลขหนึ่งออกนะครับห้ากับสองออกหาสองสามแปด แปดไปหลักร้อยสามอยู่ที่หลักหน่วยนะครับเจ็ด กับเก้าออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับเนี่ยไปร้อยกับหน่วยทีนี้แปดกับหก เป็นวิ่งแปดกับหกถ้าแปดกับหกมันเป็นไปบ่ได้ที่ว่าสิเป็นหลักร้อยไปสองตัวนะครับเพราะฉะนั้นตัวหนึ่ง น่าจะอยู่สิบนะ สิบนี่อาจจะเป็นแปดหรือว่าเป็นหกกับบลูคือกันนะครับ น่าจะอยู่หลักสิบ บ่บ่เป็นใน แปดกับหกน่าจะอยู่อยู่มาหลักสิบตัวหนึ่งเพราะว่าหลักหน่วย หลักหน่วยของเฮานี่มันได้เก้าศูนย์หนึ่งอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวนะ <coughs> กระดาษอธิบายอีกก่อนเออ อันนี้เป็นสูตรเด่นที่ว่าได้เก้าศูนย์หนึ่งสองกับศูนย์หนึ่งสองมันไปเด่นอยู่หลักหน่วยนี่เลขวิ่งนะครับมันไปเด่นอยู่ที่หลักร้อย ที่นี่หลักร้อยมันสิเป็นสองตัวบ่ได้ตัวหนึ่งมันต้องเป็น อ่าหลักสิบเพราะว่าหลักหน่วยเขาได้เก้าศูนย์หนึ่งสองอยู่แล้วนะครับ ทีนี้จับกัน <coughs> อันนี้ผมได้จับให้ไปนะครับ อ่าถ้าเกิดว่า กันพลาดนะครับเอาวิ่งชนวิ่งก็คือ ผมจับหกแปดกับแปดหกไว้นะครับอันนี้ตัวเป็นตัวกันพลาดนะครับ ทีนี้ <coughs> อ่าถ้าหกมามันจะเป็นอะไรหก หลักหน่วยเขาเป็นเก้าเห็นบ่ก็จะเป็นหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองถ้าแปดมาก็แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองนะครับกันไว้เบิดทุกตัวแล้วเป็นเลขบนนะครับเลขบน เพราะว่า แปดกับหกเนี่ย มันติดเลขวิ่งแล้วทีนี้ตัวหนึ่งอ่ะ ตัวใดตัวหนึ่งต้องไปหลักร้อยนะครับนี่ผมจะเป็นสามตัวประมาณนี้ ถ้าแปดไปหลักร้อยหลักสิบก็ต้องเป็นเลขหกนะต้องเป็นแปดหกเก้านะครับแปดหกศูนย์แปดหกหนึ่งและแปดหกสองนะ หรือถ้าหกมันไปอยู่หลักร้อยเขาก็จับ หกแปดเก้าหกแปดศูนย์ หกแปดหนึ่งและหกแปดสองแค่นี้นะครับเลขมันบ่ไปใส่ เลขแปดชุดนะ จริงๆอ่ะ นะครับ มันก็เป็นเลขชุดเดียวกันนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นตัวแทนบอกแปดหกสอง แล้วหกแปดสองมันก็แค่ไอ้สลับกันระหว่างหกกับแปดนะครับแปดหกหนึ่งหกแปดหนึ่งนะ แปดหกศูนย์หกแปดศูนย์มันก็เป็นคู่ตัวของมันถ้าจับกันจริงๆมันได้แค่หนึ่งสองสามสี่ชุดนะครับ แต่อันนี้ผมจับตรงให้เลยนะคิดว่านะครับ เลขแค่นี้พี่น้องก็ต้องซื้อไว้นะครับมันเป็นเลขแค่แปดตัวตรง นะแปดตัวตรงนะครับ มันน่าจะมาให้เห็นนะก็คือเข้าบตรงตัวอีกแล้วนะครับถ้าซื้อแบบเนี้ย แปดหกหนึ่งหกแปดหนึ่งเนี่ยเข้าบตรงโต๊ดแต่ว่าถ้าเกิดพี่น้องซื้อแถวเดียวพี่น้องก็ต้องโต๊ดมันบ่นะเพราะนั้นอยากให้ได้ตรงมันจะ อ่า ได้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 หลายกว่าเนี่ยนะเข้าบตรงโต๊ดก็คือซื้อแปดชุดเนี่ยตรงนะครับ ประมาณนี้นะครับ <coughs> อ่า โอเคเดี๋ยวผมจะเฮ็ดไอ้ค่า x ตัวนี้ให้นะครับให้พี่น้องลองไปหาเบิ่ง เพราะว่าการเติมเลขไอ้ผมลงให้ในกลุ่มมี หลายคนนะก็เติมบ่ถือแล้วก็มีท่านหนึ่งก็เติมถือคือกัน อ่าเพิ่นเติมศูนย์เข้าไปนะครับออกเก้าศูนย์เจ็ดเพิ่นก็ได้ตรงไปอ่ะ อ่า โอเคเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่าคลิปนี้มันยาวไปแล้วเน็ตเน็ตผมซ่ากว่าสิอัปโหลดลงได้นี่ก็ ใช้เวลาเป็นสองชั่วโมงมั้ง ไอ้เน็ตความเร็วมันเบิดนะครับนี่ละคร่าวๆนะเป็น อ่าสามตัวบนนะ สามตัวบนกับสองตัวบนนะครับ ก็ เท่ากับว่าเกือบสรุปแล้วล่ะนะเพราะว่าจับออกมาแล้วเลขมันได้แบบนี้นะครับ เนี่ยวิ่งแปดกับหก นะครับ อ่าเดี๋ยวคลิปหน้านะผมจะเอาเลขวิ่งมาฝากอีกมันก็เข้าอยู่ประมาณห้าหกงวดนะครับ กำลังดีนะว่าสั่นว่ายาวปานใด เบิ่ง นะครับว่ามันที่วิ่งตัวใดที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับคลิปต่อไปเป็นวิ่งบนตัวเดียวนะครับ อีกหนึ่งสูตรนะครับคิดไว้แล้วล่ะแต่ว่าไอ้นี่มันใส่เวลาโดนแล้วเนาะ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ได้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ